รู้สึกว่ามามองส่องกระจกดูแล้วหน้าผากมันมันแบบแบนนะคะแบนราบเลยก็เลยอยากเสริมใช่เสริมให้มันดูนูนขึ้นนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อจ๊ะค่ะมาเสริมหน้าผากค่ะเห็นแต่ละคนทำแล้วสวยค่ะก็เลยอยากทำบ้างคัดมาให้คุณหมอดูแล้วค่ะว่าอยากเลือกทรงไหนแต่ว่าไม่รู้จะเหมาะกับหน้าตัวเองหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงใช่ค่ะเดี๋ยวเราพบคุณหมอเพราะว่าเห็นแต่ละทรงแล้วสวยอะค่ะก็เลยมาให้คุณหมอเลือกดูด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาตัดไหมค่ะทำไปได้สองอาทิตย์แล้วค่ะใช้ประคบอะค่ะประคบเย็นมันจะบวมประมาณวันที่สองวันที่สามอะค่ะแล้วก็ค่อยๆหายไปค่อยๆดีขึ้น แล้วก็กินยาตามที่คุณหมอให้ไปอะค่ะถูกใจค่ะชอบค่ะชอบอยากให้หน้าผากนูนหนกโหนกนูนนะคะมีแต่คนบอกว่าหน้าเปลี่ยนไปอะค่ะดูสวยขึ้น <laughs> ชอบค่ะก็ไม่เจ็บค่ะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะมาทำได้ <laughs> แต่ว่าเวลาที่คิดอยากจะทำห้ามเปิดคลิปดูนะคะเดี๋ยวเผื่อกลัวแล้วไม่กล้าเราก็ถ้าอยากมาก็มาได้เลยค่ะมาทำได้เลยบอกว่าคุณหมอมือเบามากแล้วทำเก่งมากค่ะ <laughs>